ในช่วงข้าวกำลังเจริญเติบโตเราควรเน้นสารอาหารทางใบสำหรับสภาพข้าวที่อยู่ในสภาพดินที่แย่ดินที่ไม่ได้ฟื้นฟูดินที่ไม่อุดมสมบูรณ์เราควร เสริมด้วยธาตุประกอบใดที่สำคัญและจำเป็นมากที่สุดและครอบคลุมที่สุด อืม เพื่อนๆเคยปวดหัวไหมกับท้องตลาดที่มีสารพัดสารเพร้อยแปดชนิดกรดอะมิโนนั้นกรดอะมิโนนี้สารนั้นสารนี้ อาร์ เอ็น เอ ดี เอ็น เอ โอ้ยปวดหัวมึนตึ๊บเลยไปร้านนั้นเขาก็เชียร์อย่างนั้นมาร้านนี้เขาก็เชียร์อย่างนี้เพื่อนๆเคยมีความรู้สึกแบบเหมือนเวลาเข้าร้านยาทีเหมือนจะเป็นโรคประสาทไหมเคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมวันนี้ผมจะมาไขความลับเรื่องนี้ให้เพื่อนๆฟังนะแล้วเพื่อนๆจะได้เอาไปเป็นแนวทางกับข้าวเล็กนะสำหรับนาที่อยู่ในสภาพพื้นดินที่แย่นะแย่นะเอาเป็นว่านาคนขี้เกียจอะมีแนวทางอย่างไรถ้าอยากจะฟื้นฟูข้าวให้ดีคำเตือนนะครับเพื่อนๆคลิปวิดีโอนี้ไม่ใช่คลิปวิดีโอส่งเสริมการใช้สารเคมีอย่างไม่เป็นเหตุเป็นผลนะครับ คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแค่คลิปวิดีโอให้แนวทางการใช้งานกลุ่มสารเคมีอย่างถูกต้องเท่านั้นนะครับหวังว่าเพื่อนๆอันเป็นที่รักของผมทุกคนจะเข้าใจนะครับไอ้ด้วยภาษาทางการตลาดนะเพื่อนๆมันทำให้เราแบบคือบางทีก็หลงเชื่อนะว่าอู้มันคงดีเลิศเลอ perfect อภิมหาเลิศหรูสมาลาเนี่ยเรามักจะมีความรู้สึกแล้วก็คิดแบบนั้นใช่ไหมครับแต่ผมจะบอกให้เพื่อนๆรู้ไว้ณคลิปวิดีโอนี้เลยว่าคุณกำลังคิดผิดและคุณกำลังถูกตลาดเล่นงานคุณถ้าวันใดก็ตามแต่คุณเดินตรงเข้าไปแล้วจับกลูโคสได้หนึ่งตัว แล้ววันใดก็ตามแต่คุณเดินตรงไปแล้วคุณจับกรดอะมิโนรวมที่เป็นผงสังเคราะห์ได้เมื่อนั้นเท่ากับคุณจับสุดที่กับที่สุดของสารอาหารข้าวในนาของคุณแล้วครับมิมีความจำเป็นต้องหาสารเสริมหรือสารประกอบอื่นใดร่วมด้วยเพราะมันเติมเต็มให้หมดแล้วครับเพื่อนๆและไม่มีอะไรเกินกว่านี้อีกแล้วครับต่อให้เขาจะบอกคุณว่ามันคือโปรตีนพืชที่อยู่ในระดับ อาร์ เอ็น เอ และ ดี เอ็น เอ ก็ตามแต่สุดท้ายแล้วน่ะปลายทางของผลรวมทั้งหมดมันก็ไปที่เดียวกันครับเพื่อนๆไม่มีสารประกอบไหนที่มันจะทำให้เราใสไปหนึ่งต้นทุนถูกสองใช้ได้ในปริมาณที่เข้มข้นสูงอย่างที่ผมบอกแล้วนะครับเพื่อนๆแล้วรู้ไหมครับว่าถ้าไอ้กลุ่มกรดอะมิโนรวมกลุ่มกลูโคสกลุ่มลักลองเสริมมันรวมเข้าไปอยู่ในเนื้อเดียวกันแล้วเนี่ยถ้ามันอยู่ในรูปของแพคเกจจิ้งถ้ามันอยู่ในรูปของการทำ ad เนี่ยเพื่อนๆมันต้องเอาคุณภาพบวกกับค่าการตลาดมันจึงทำให้คุณไม่สามารถใช้ในปริมาณหรือสัดส่วนที่เราไปซื้อแบบสารตั้งต้นตรงๆมาใช้นะครับ นี่คือจุดอ่อนที่ทุกคนถูกหลอกมาโดยตลอดเลยว่าตัวนั้นก็ดีตัวนี้ก็ดีจริงๆแล้วสารพวกนี้แทบไม่มีความจำเป็นกับชีวิตคุณเลยครับถ้ามันดีจริงขอขอใช้ฟรีๆสักห้าปีติดต่อกันเพื่อนๆแล้วถ้าเกิดมันดีจริงแล้วมันทำให้คุณมีอันจะกินจริงๆนะคุณค่อยเป็นลูกค้าประจำของเขาแต่ถ้าเกิดมันไม่เป็นอย่างนั้นนะเพื่อนๆนะมาฟังผมมาฟังผมมาฟังกลูโคสอะที่เป็นกระสอบมันเป็นผงละเอียดเพื่อนๆกลูโคสนะมันเป็นผงละเอียดไม่จำกัดว่าจะเป็นแบบคนไม่ว่าจะเป็นแบบอุตสาหกรรมหรือเป็นแบบพืชตรงๆเนี่ยใช้ได้หมดนะครับใช้ได้หมดนะไม่มีข้อจำกัดนะครับเรื่องความบริสุทธิ์นะเพราะเราไม่ได้เอามากินเพื่อนๆเราเอามาฉีดพ่นฉะนั้นแล้วตรงนี้ไม่มีข้อจำกัดนะครับนี่คือเรื่องของกลูโคสซื้อแบบที่คนป่วยกินก็ได้นะครับหรือจะใช้แบบเกรดทำขนมปังทำพวกเบเกอรี่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับนะนี่นี่คือนี่กรณีของกลูโคสนะมาดูในเรื่องของกรดอะมิโนรวมบ้างกรดอะมิโนรวมเนี่ยมันมีหลายแบบเพื่อนๆแต่ถ้าคุณจะซื้อให้ถูกนะครับผมแนะนำนะกรดอะมิโนรวมถ้าคุณจะซื้อให้ถูกแนะนำซื้อเป็นกระสอบใหญ่ๆกระสอบละยี่สิบห้าโลผงมันจะเป็นผงสีทองทองมันเป็นกรดอะมิโนสังเคราะห์ส่วนใหญ่ก็มาจากประเทศแผ่นดินใหญ่อะที่เท่าที่ผมเห็นนะนะณขณะนี้นะที่มีขายอยู่ในบ้านเราอะนะกำลังจะบอกว่าเนี่ยกลุ่มนี้มันคือสารตั้งต้นของสารประกอบของกลุ่มผลิตภัณฑ์ฮอร์โมนที่คุณรู้จักกันตามท้องตลาดแล้วคุณที่เขาไปเล่หาคนตามบ้านตามเรือนนั่นแหละนี่แหละครับเพื่อนๆคุณจับสองตัวสามตัวนี้คุณก็ไม่ต้องไปดูอีกแล้วไอ้พวกนั้นนะเศษเศษนิดเดียวของความเข้มข้นของสารละลายอ่ะเนี่ยมันเริ่มไปไกลแล้วเนี่ยเพื่อนๆไม่เอาละกลับมาหัวใจของเรื่องเราเลยว่าช่วงแรกๆเนี่ยเพื่อนๆเราควรจะบำรุงอะไรนี่ไอ้ตรงนี้สำคัญเลยเมื่อกี้ผมผมได้พูดสโคปรวมของกลูโคสกับกรดอะมิโนแล้วใช่ไหมครับสองตัวนี้แหละเพื่อนๆสำคัญถ้าคุณจะฉีดข้าวนะในสภาพที่ย้ำนะการใช้สารอาหารพืชไม่ว่าจะเป็นกลูโคสหรือว่ากรดอะมิโนรวมเนี่ยการใช้งานที่ถูกต้องนะครับควรจะใช้กับสภาพพืชหรือสภาพข้าวที่อยู่ในสภาพที่เจริญเติบโตไม่ปกตินะครับเพื่อนๆแต่ถ้าสภาพพืชหรือสภาพข้าวที่เจริญเติบโตเป็นปกติเนี่ยไม่ควรจะเติมอะไรให้เขานะครับเพื่อนๆไม่ควรจะเติมนะทุกอย่างมันมีความพอดีของมันนะครับถ้าเกินความพอดีนั่นคือบันจุดๆๆนะครับเพื่อนๆชิปจุดๆๆนะครับเพื่อนๆแล้วมันก็จะตามมาด้วยต้นทุนของอะไรครับต้นทุนของยาป้องกันเชื้อราถูกไหมครับนี่ระวังให้ดีนะครับเอาละวันนี้จะบอกวิธีการให้คุณแล้วก็ให้โทษแล้ววิธีการถอนพิษกับเรื่องนี้ให้คุณเลยช่วงแรกเนี่ยเพื่อนๆใช้พวกกรดอะมิโนรวมที่เป็นผงนะแล้วก็ใช้พวกกลูโคสนะครับผสมแล้วก็ฉีดพ่นในสภาพข้าวที่เจริญเติบโตไม่ปกติทำแบบนี้ในระยะที่ข้าวมันมีความจำเป็นนะนะแต่ไอ้หลักคิดที่บอกว่าฉีดนอนฉีดเชื้อราแล้วไอ้ฉีดนอนฉีดเชื้อราฉีดแมลงแล้วไม่อยากจะเสียเวลาก็ใส่มันไปด้วยอย่างเงี้ยอย่างนี้ผมไม่แนะนำให้ใช้นะครับเพื่อนๆอันนี้คือวิธีการใช้ที่ไม่ถูกนะครับมันมันคือวิธีการใช้งานสารเคมีแบบคนขี้เกียจเราต้องพิจารณาด้วยเพื่อนๆว่า ณขณะที่เราใช้น่ะเราต้องการอะไรสมมุติว่าเรามีอยู่แล้วเราต้องการเพิ่มเพื่ออะไรอย่าคิดและอย่าบอกนะครับเพื่อนๆว่าก็ให้อยากให้มันดีกว่านี้ไม่มีนะครับเพื่อนๆข้าวเนี่ยคือถ้าเขาสมบูรณ์สุดก็คือสุดนะครับเพื่อนๆแล้วถ้าสุดเกินสุดก็คือเสียหายนะครับนี่คือหลักพื้นฐานเลยของการบำรุงของการดูแลการเจริญเติบโตของข้าวเนาะฉะนั้นแล้วช่วงต้นๆเนี่ยสำคัญที่สุดที่ผมจะบอกให้เพื่อนๆใช้เนี่ยมันก็จะมีอยู่แค่นี้แหละส่วน เอ็น พี เค อ่ะไม่จำเป็นนะ เอ็น พี เค สำหรับฉีดพ่นนะไม่จำเป็นทำไมถึงไม่จำเป็นก็เดี๋ยวคุณก็ต้องใส่ปุ๋ยเดี๋ยวก็ต้องใส่ปุ๋ยยังไงคุณก็ต้องใส่ปุ๋ยไม่ต้องฉีดคุณจะเสียยิบเสียย่อยทำไมอ่ะพอใส่ปุ๋ยทุกอย่างจบคุณลองสังเกตดูสิเวลาคุณฉีดฉีดไปเออมันแทบไม่เห็นผลเลยแต่เวลาคุณใส่ปุ๋ยไปปุ๊บคุณต้องทำลายกำแพงกำแพงความไม่พึงพอใจของคุณในรูปแบบของการฉีดพ่นไปณบัดดลเลยนะเพื่อนๆนะฉะนั้นแล้วไม่จำเป็นไอ้ที่สำคัญสำคัญที่มันไม่ควรจะขัดนะมันควรจะมีอยู่ตลอดเวลาเนี่ยกลูโคสเนี่ยอย่าขัดเพราะถ้าขัดข้าวโตไม่ได้พลังงานขัดโปรตีนก็ขัดโปรตีนขัดแล้วข้าวมันจะยืดเซลล์ได้ยังไงอ่ะเนื้อเยื่อจะเกิดได้ยังไงอ่ะแล้วมันจะต่อใบแล้วมันจะต่อรากได้ยังไงอ่ะแล้วมันจะแตกกอได้ยังไงอ่ะกรดอะมิโนรวมกรดอะมิโนรวมก็คือสารตั้งต้นของโปรตีนที่มาจากกลูโคสแล้วถูกไหมแต่มันอยู่ในรูปของสารสังเคราะห์ทางเคมีถูกปะยิ่งได้ไอ้สองตัวนี้รวมตัวกันเข้าไปแล้วถ้ามันเข้าไปอยู่ในเซลล์พืชได้นี่ไม่ต้องหาอะไรมาใส่แล้วเพื่อนๆนั่นคือที่สุดแล้วนะแต่มันมีเทคนิคในการใช้อย่างนี้อย่าใช้ในสภาพที่ข้าวเหลืองไปแล้วควรใช้ในสภาพที่ข้าวมีใบรับสารได้และโครงสร้างคลอโรฟิลล์ยังปกติแต่ทรงข้าวนั่นยังดูแคระแกร็นไม่เป็นไปแบบธรรมชาติกับเมื่อเทียบกับสภาพพื้นที่โดยรวมทั่วทั่วไปถ้าใช้แบบนี้มันจะได้ประสิทธิภาพมากแต่ถ้าใช้แบบที่ใบข้าวแห้งกร้านกรอบอย่างเงี้ยอย่าเอาไปฉีดเพื่อนๆไม่มีประโยชน์ใบเซลล์ของเขาไม่พร้อมที่จะอุ้มจะห่อสารที่เราพ่นให้เขาเหมือนก็เอาไปทิ้งทิ้งเหรอไม่ทิ้งนะถ้าพูดถึงกลูโคสนะไม่ทิ้งกรดอะมิโนนี่ก็ไม่ทิ้งนะครับเพื่อนๆไม่ทิ้งเถาไม่ทิ้งเมื่อมันฉีดใส่ต้นข้าวนะพูดถึงกลูโคสนะเมื่อมันฉีดใส่ต้นข้าวปรากฏว่ามันไม่อยู่แล้วมันตกลงน้ำเป็นอะไรต่อตอบอาหารของสิ่งมีชีวิตในดินใช่ไหมก็เหมือนกับว่าอะไรอะยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเนาะฉะนั้นแล้วก็ที่สุดของสารเสริมที่จำเป็นและสำคัญกับข้าวในช่วงแรกๆอะสำหรับคนย้ำนะสำหรับคนที่สภาพดินไม่ได้ฟื้นฟูมาอย่างต่อเนื่องถ้าจะให้ต้นทุนถูกก็ควรจะทำแบบที่ผมแนะนำในคลิปวิดีโอนี้